สวัสดีค่ะดูดวงรายวันกันเช่นเดิมนะคะวันนี้วันเสาร์แล้วนะก็ดูกันชิวๆเริ่มตั้งแต่เช้าอาทิตย์ไปจนถึงเช้าเสาร์ค่ะเริ่มกันเลยค่ะ ชาวอาทิตย์เช้าวันนี้เป็นวันที่คุณอยู่นิ่งๆนะคะแต่ว่าเหมือนกับคุณอยากจะบางคนอยากจะไปทำบุญนะอยากจะไปทำบุญแต่โดยมากพอทำบุญเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็จะกลับมาอยู่บ้านแฮปปี้มีความสุขกับการอยู่บ้านนะคะรวมทั้งบ่อยครั้งที่จะเหมือนกับว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะคะสำหรับชาวอาทิตย์ค่ะ ชาวจันทร์คะสำหรับคุณวันนี้นะคะจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองนะคะจะเป็นคนใน2บุคลิกนะคะ1มีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ2ก็คือมั่นใจและเชื่อมั่นตัวเองสูงนะคะจนบ่อยครั้งที่คนที่อายุมากกว่าเขาจะบอกว่าคุณเป็นคนดื้อนะคะแต่วันนี้จะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันติดขัดมีปัญหาอยู่เสมอสำหรับวันนี้นะคะก็วันนี้อาจจะต้องอยู่บ้านนะ ชาวอังคารคะวันนี้เป็นวันที่คุณรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินและมีความขัดแย้งกับคนในบ้านด้วยนะคะแต่อย่างน้อยจะบอกว่ามันจะดีขึ้นด้วยใช้การเวลาจะเป็นบทพิสูจน์ของตัวคุณเองได้นะคะวันนี้ระวังอย่าใจร้อนระวังอย่าขัดแย้งนะคะและอย่าด้อยค่าตัวเองนะคะไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินคุณยังทรงเป็นคนที่ทรงคุณค่าอยู่เสมอนะคะ ชาวพุธคะวันนี้ช่วงเช้าๆจะเป็นวันที่คุณยังเหนื่อยคุณยังต้องการการพักผ่อนนะคะแต่คุณก็ยังเป็นคนที่ขยันนะและมุ่งมั่นในการทำงานนะเพราะว่าคุณอาจจะทำงานเพิ่มอะค่ะทำงานพิเศษนะแต่ก็ถือว่าขอให้ทำไปเถอะแม้มันจะยากเย็นเพียงใดนะคะเลือดนักสู้ที่มีอยู่ในตัวคุณมันจะทำให้คุณชนะอุปสรรคได้ค่ะ ชาวพฤหัสคะวันนี้เป็นวันที่จะเป็นวันที่คุณนิ่งๆนะคะแต่เป็นวันที่คุณสามารถใช้ความสามารถของคุณได้อย่างเต็มที่เลยนะคะโดยเฉพาะในการศึกษาวิเคราะห์วิจัยอะไรได้อย่างลึกซึ้งเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะต้องมีการเดินทางไกลข้ามจังหวัดนะคะจะทำให้ชีวิตคุณเหมือนกับว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่ขับรถขับลาก็ต้องระวังอุบัติเหตุนะคะและระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะโดยเฉพาะกับคนที่คุณรักด้วยนะคะ ชาวศุกร์คะวันนี้นะจะเป็นวันที่คุณจะต้องเหมือนกับมีอะไรที่จะต้องเลือกนะคะมีอุปสรรคปัญหาอะไรแต่คุณจะตัดสินใจได้นะคะและคุณจะใช้ความเมตตาปราณีในการที่จะตัดสินใจตัดสินใจด้วยเหตุผลอย่างเดียวไม่พอนะคะจะต้องมีความเมตตาและช่วยเหลือคนได้นะคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณใช้การดูแลคนอื่นนะมีการเดินทางด้วยแล้วก็ดูแลคนอื่นไปด้วยวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณออกไปข้างนอกแล้วก็ดูแลคนอื่นด้วยนะแฮปปี้ในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ ชาวเสาร์คะวันนี้เป็นวันที่คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดนะถ้าเป็นคนโสดก็ happy กับเพื่อนถ้าคุณโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาด้วยนะคะและในเรื่องความสัมพันธ์ดีนะคะในเรื่องความสามารถในการหาเงินก็ดีด้วยนะวันนี้วันหยุดนะ อุปสรรคปัญหาไม่มีนี่ครับมีแต่ความ happy นะจ๊ะ วันนี้พี่บุ๊ให้ทายดวงไปครบ7วันเรียบร้อยแล้วนะคะใครดวงดียินดีด้วยค่ะเราจะไม่มีเรื่องไม่ดีเราต้องต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะและใครสนใจโดยเฉพาะสาวๆนะคะอยากให้ผิวหน้าใสอย่าลืมนะจ๊ะใช้ตัวนี้นะ White login Skin Booster นะจ๊ะตัวนี้นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะเป็นตัวบูสต์ให้หน้าเรากระจ่างใสไม่จำเป็นทุกใช้ทุกวันนะคะใช้เพียงสัปดาห์ละ 3-5 วันนะคะจะเป็นสูตรการบำรุงโดยหมอโฮจุนหมอโฮจุนแห่งราชวงศ์โชซอนนะคะเขาใช้อะไรรู้ไหมใช้ลกม้าใช้น้ำมันจระเข้และส่วนผสมอีกมากมายนะคะต้องไปอ่านรีวิวดูเลือกในด้านล่างเลยนะคะ description นะคะส่วนตัวนี้ก็คือเป็นครีมทาหน้านะกันแดด50เท่านะคะมี SPF 50 ใช่ไหมแต่ที่สำคัญคือเนื้อครีมมันบางเบาไม่ต้องใช้เยอะนะคะต้องลองใช้ดูค่ะไปแล้วจ้า